สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตอบโจทย์อยู่ที่สมาคมนักข่าวนะครับจะมาสนทนาเรื่องข้าวต่อตั้งหัวข้อไว้เร้าใจมากคือเรื่องจำนำข้าวเจ๋งเจ๊งหรือว่าเจ๊าครับแขกรับเชิญสามท่านนั่งเรียงกันอยู่ ตามลำดับดังต่อไปนี้ครับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีครับ อาจารย์ศิริลักษณาคอมันที่ปรึกษาปปชครับ และอาจารย์นิพนธ์ พัวพงศกรอดีตประธาน TDRI ขอเริ่มวันแรกกับอาจารย์นิพนธ์ก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับใครไม่รู้ตั้งหัวข้อไว้ให้แต่เจ๋งดีจังเลยว่าเรื่องจำนำข้าวตกลงมันเจ๋งมันเจ๊งหรือมันเจ๊าฮะอาจารย์
ครับ ถ้าดูในในแผ่นใสที่ที่ผมแจกให้ เจ๋งมากคือว่าข้าวเปลือกราคาแพงถูกใจชาวนา ข้าวสารราคาถูก
ครับ
นะฮะอันนี้เจ๋งจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขเพราะฉะนั้นชาวนาเนี่ยที่ที่มีผลผลิตเหลือขายหรือเข้าโครงการจำนำเนี่ยมีความสุขมาก ลงสีรวยอื้อซ่า นะฮะพวกนี้มีความสุขยิ่งกว่า
อันนี้คือเจ๋ง
เจ๋ง
เจ๋งจริงๆครับ
นะฮะนักการเมืองได้คะแนน นะฮะบางคนรวยอีกอันนี้มีความสุขที่สุด
ฮะ
นะฮะแล้วก็ขอประทานโทษ ชาวนากับผู้ส่งออกในเวียดนามในเขมรในอินเดียก็มีความสุขเพราะว่า
ครับ
เราซื้อข้าวเอาไว้ในคลังเราไม่ขายเราปล่อยให้เขาขายเขาก็มีความสุขมากแล้วเราทำให้ราคาตลาดโลกสูงเขาก็ขายได้ราคาแพงขึ้นแล้วเราไม่ขายเขามีความสุขมากอันนี้ดูนะฮะดูข้าวเปลือกราคาแพงดูซ้ายมือไอ้เส้นข้างบนสุดเนี่ยนะฮะเป็นเส้น
ครับ ครับ
หมื่นห้าพัน เส้นจำนำนะฮะแล้ว ราคาข้าวเปลือกเนี่ยนะฮะเส้นปีห้าสี่เนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าเส้นปีห้าสี่ราคามันโดดขึ้นมาสีแดงนะฮะ ราคาเส้นสีแดงเนี่ยมันโดดขึ้นมาแล้วเส้นสีเขียวคือปีห้าห้าสูงตลอดเลย
ครับ
เห็นไหมฮะข้าวเปลือกราคาสูงขึ้น สูงขึ้นกว่าปีห้าสามกว่าในอดีตซึ่งเป็นเส้นสีน้ำเงินข้างล่าง นะฮะทีนี้มาดูขวามือข้าวสาร ราคาขายปลีกข้าวสารในประเทศดูเนี่ยข้าวสารเป็นเส้นสีแดงต่ำมาก ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนเจ๋ง
ฮะ
ครับ
เจ๋งแล้วเรามาจัดงานกันไหมฮะอาจารย์เจ๋งก็
เอ่อ
ก็น่าจะดีอยู่แล้วชีวิตดีกันอยู่แล้วอาจารย์
ก็ก็แต่แต่
มาทำไมฮะวันนี้
เจ๋งเจ๋งอย่างนี้มีคนกระเป๋าฉีกผู้เสียภาษีกระเป๋าฉีกใช่เจ๋งอย่างนี้มีความเสียหายต่อวงการอุตสาหกรรมวงการข้าวไทย
ฮะ ครับ
ครับ
แสดงว่าในเจ๋งนั้นมีเจ๊งอยู่ด้วย
มีเจ๊งอยู่ด้วยครับ
ทีนี้ถ้าจะพูดเรื่องเจ๊งอาจารย์อันนี้คือชาร์ตที่มาจากรู้ลึกรู้จริงเรื่องจำนำข้าวคือไปลอกรัฐบาลมาเลยฮะเขาทำชาร์ตให้ดูว่า
ครับ ครับ ครับ
ภาพรวมโครงการรับจำนำข้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ทีนี้อาจารย์บอกว่า เจ๋งไปแล้วทีนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าเจ๊ง
ครับ
ผมก็เอาตารางเข้ามาจับแล้วจะถามอาจารย์ว่าไอ้ที่มันเจ๊งเนี่ยมันจะเจ๊งกันยังไงฮะ
ครับคือเจ๊งนี่ต้องเข้าใจว่ามันเจ๊งสะสมมันค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเอาเอาง่ายๆก่อนเอาตอนจดทะเบียนก่อน
ครับ ฮะ
จดทะเบียนนี่ก็ปรากฏว่าเวลานี้มีคนพูดกันบอกว่าเดี๋ยวนี้มีการปลูกข้าวพันธุ์มัน ข้าวพันธุ์อ้อย
แปลว่าอะไรครับอาจารย์
มันแปลว่ามีการเอาพื้นที่อ้อยพื้นที่มันมาจดทะเบียนเป็นข้าว
ครับ
นะฮะอะไรทำนองนี้อันนี้อันนี้อันที่หนึ่งนี่นี่คือ
นี่ขั้นที่หนึ่ง
นี่คือคือตอนจดทะเบียน
คือถ้าทำไร่อ้อยทำไร่มันผมมาจดทะเบียนเป็น
นะฮะ จดทะเบียนหรือที่บ้านจดทะเบียนเป็นนาข้าวได้
นาข้าว เอารัฐบาลไม่รู้เหรอฮะอย่างเงี้ยอ้อยก็คืออ้อยข้าวก็คือข้าว
อ่า อ่าก็ก็เวลาทำประชาคมกันผู้ใหญ่บ้านก็นั่งหันหลังบ้างอะไรต่างๆบ้าง
ฮะ
คือมันมันเป็นทั้งระบบเขาเกรงอกเกรงใจกัน
เขาบอกมีห้าเสือนะฮะอาจารย์เนี่ยมีทั้งปลัดอบตเกษตรอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านธกส
ฮะ ฮะ ก็ก็ก็พวกนี้เวลาเขาไปนั่งเนี่ยท่านก็ไปดูเนี่ยเขาก็นั่งหันหลังกัน
ฮะ
จดทะเบียนกันนะฮะที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมีการจดทะเบียนนาปี
ครับ
ปีที่แล้วจดทะเบียนได้ผมจำตัวเลขจำนวนครัวเรือนครัวเรือนไม่ได้แต่มีตัวเลขจดทะเบียนปลูกข้าวพื้นที่ปลูกข้าวหกสิบห้าล้านไร่ปีนี้เนี่ยเกิดฟิตขึ้นมาเพราะว่ามีข่าว ลดลงไปเหลือหกสิบล้านไร่
ฮะ ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
หายไปได้
หายไปได้
ฮะ
หายไปได้เพราะฉะนั้นมันมันมีพื้นที่งอกได้
ครับ
นะอันนี้อันนี้อันที่หนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งอ่ะขั้นต่อไปครับอาจารย์
นะฮะ ขั้นที่หนึ่ง ทีนี้พอได้ใบรับรองเนี่ยไปนะจะไปรับใบประทวนเนี่ยจะรับใบประทวนตรงเนี้ยที่สนุกเพราะว่าเวลาเขาจำนำกันนะฮะ เอ่อเขาจะมีการกำหนดว่าแต่ละรายเนี่ยจำนำได้เท่าไหร่สมมุติว่าคุณพินโยมีพื้นที่สิบไร่
ครับ
แล้วคุณพินโยสมมุติว่าอยู่จังหวัดเอ่อเอ่อเชียงราย อุบลราชธานีกันแล้วกัน
ครับ
แล้วสมมุติว่าพื้นที่เฉลี่ยเขาก็เอาพื้นที่เฉลี่ยนาชลประทานกับนาน้ำฝนแล้วเฉลี่ยว่าเฉลี่ยทั้งจังหวัดเนี่ยสมมุติว่าได้ห้าร้อยกิโล แต่คุณพินโยเนี่ยที่ดินดีติด ชลประทาน
ฮะ
ได้มาแปดร้อยกิโลต่อไร่
ครับ
แต่คุณพินโยมีสิบไร่ คุณพินโยก็ได้แปดตันแต่จำนำได้แค่ห้าตัน
แล้วที่เหลือ
เพราะ ที่เหลือสามตันไปไหนแล้วฮะ
ฮะ
สามตันเขาก็มีทางเลือกทางที่หนึ่งคือเกษตรกรก็ไปขายในท้องตลาดแต่เกษตรกรที่ไหนจะจะโง่ไปขายในท้องตลาดในราคาที่ต่ำกว่า
ฮะ
หมื่นห้าพัน ในราคาตลาดมันหมื่นหนึ่ง
ไม่มี
ไม่มี
เกษตรกรที่ฉลาดทำยังไงฮะ
ก็ เกษตรกรที่ฉลาดก็ขายต่อ
ฮะ
วิธีการขายต่อก็ขายต่อให้ญาติพี่น้องตนเองหรือขายต่อให้โรงสีเพราะนั้นจะเห็นว่านี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งผมคำนวณดูเฉพาะในยี่สิบหกจังหวัดภาคกลาง
ครับ
นะฮะไอ้ผลผลิตส่วนเกินเนี่ย มันน่าจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านตัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันเริ่มสะสมละแทนที่เราจะจำนำตรงไปตรงมาได้ข้าวจำนวนหนึ่ง
ฮะ
ก็จะเห็นว่านาปรังเนี่ยตอนแรกเนี่ยเอ่อเราประมาณการกันไว้ว่ามันแค่ประมาณไม่เกิน สิบเอ็ด ล้านตันนะผลผลิตเราคิดว่ามันจะมีแค่สสกสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคิดว่ามี สิบสอง ล้านตันจำนำไปจำนำมามันโป่งขึ้นมาโป่งขึ้นมากลายเป็น สิบสี่จุดแปด ล้านตัน
ครับ
มันมาจากไหนนี่แหละฮะไอ้ของพวกเนี้ยที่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 มีใบประทงใบประทวนอะไรอย่างเงี้ยออกมาจากตรงนี้
ฮะ อืม
นะฮะเสร็จแล้วตอนที่เกษตรกรเอาข้าวไปขายที่โรงสี
ครับ อ่ะหนึ่งสองมาสามมาที่โรงสี
หนึ่งสองละมาสาม มาที่โรงสีต้องรับใบประทวน
ครับ
นะฮะตรงมารับใบประทวนเนี่ยโรงสีก็ สมมุติว่าโรงสีสีข้าวได้วันหนึ่งเนี่ย พันเกวียน
ครับ
แต่วันหนึ่งซื้อข้าวมา สองพันเกวียนซื้อข้าวมาเอาพันห้ากันแล้วกัน นะฮะเอามาพันห้าสีได้พันเกวียน เขาจะออกใบประทวนทั้งพันห้าไหม
อืม
เขาไม่ออก
ฮะ
เขาก็ออกใบประทวนแค่พันเกวียนอีกห้าร้อยเกวียนเขาก็ไม่ออก
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ออกเกิดอะไรขึ้นฮะเกษตรกรก็รับเงินช้า
อืม
เวลานี้ก็เห็นแล้วเกษตรกรภาคอีสานเนี่ยไปรอคิวบางคนรอคิวไม่ไหวเพราะว่ากว่าจะรอคิวกว่าจะได้ใบประทวนเนี่ยเจ็ดวันบ้างสิบวันบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขายให้โรงสี
อืม
นะฮะไปเลยขายข้าวให้โรงสีไปเลยไม่รอใบประทวน
ฮะ ขายที่ราคาเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ขายที่ราคาอย่างเช่นข้าวหอมเวลาเนี้ยขายที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นต้นนี่
ฮะ
ในขณะนี้เหตุการณ์ในขณะนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ จะจะถูกโรงสีกลั่นแกล้ง
โรงสีได้ส่วนต่างตรงนี้ไป
อันที่หนึ่ง โรงสีโรงสีเมื่อกี้นี้โรงสีสามารถที่จะไปหาซื้อ
ฮะ
ใบประทวน
ครับ
ซื้อใบรับรองของเกษตรกรได้จากที่เมื่อกี้นี้อธิบาย
อืม ฮะ
หรือเมื่อกี้นี้เราก็บอกแล้วว่ามีเกษตรกรบางคนตัดสินใจขายข้าวให้โรงสีไปเลยเพราะต้องการเงินสด
อืม ฮะ
แต่ยังเหลือใบรับรองอยู่
อืม
ก็เอาใบรับรองไปขายต่อโรงสีได้
ฮะ
อ่ามันก็มีกระบวนการมาถึงตรงจุดนี้
ฮะ
นะฮะพอโรงสีสีได้ได้ข้าวมานะฮะโรงสีสีข้าวตรงเนี้ยที่สนุกที่สุด โรงสีรัฐบาลก็กำหนดเอาไว้ว่าโรงสีเนี่ยสีข้าวเสร็จนะฮะรัฐบาลจะจ่ายค่าจ้างให้ห้าร้อยบาทจะจ่ายค่าขนส่งให้จะจ่ายค่ากระสอบให้
ครับ
นะฮะแต่ทั้งหมดรัฐบาลไม่จ่ายเป็นเงินเพราะว่าสมัยก่อนรัฐบาลเคยจ่ายเป็นเงินแล้วรัฐบาลเบี้ยวสามปีโรงสียังไม่ได้เงินเลยตอนหลังโรงสีก็บอกไม่เอาแล้วขอเป็นข้าว
ครับ อืม ไม่เอาแล้ว ฮะ
รัฐบาลก็บอกเอางั้นแล้วกันคุณสีข้าวมาได้เท่าไหร่ก็คิดเป็นตัวเงินจ่ายคืนให้โรงสีไป
ฮะ อืม
โรงสีก็จะจะได้ข้าว
ฮะรอบนี้เป็นอย่างนี้
ขณะนี้เป็นแบบนี้
ฮะ
นะฮะขณะนี้เป็นอย่างนี้ทีนี้โรงสีทำอะไรได้บ้าง
ฮะ
ในระบบนี้ มันปรากฏว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างโรงสีกับการกับผู้ส่งออก
ครับ
นะฮะมันจะมีผู้ส่งออกซึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้มันจะมีความสัมพันธ์
นี่ฮะผู้ส่ง ครับ จากสามเชื่อมกับเจ็ด
กับ กับโรงสี
โรงสีกับผู้ส่งออกเชื่อมยังไงฮะอาจารย์
โรงสีกับผู้ส่งออกเชื่อมอย่างนี้เชื่อมอย่างนี้ฮะ รัฐบาลเนี่ยมีการขายข้าวเก่าให้กับผู้ส่งออก โดยวิธีการต่างๆนะฮะตัวเลขที่เปิดเผยทางหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเมื่อวันที่พบประชาชนเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดสี่หก ล้านตันแต่ในทางปฏิบัติอาจจะมีมากกว่านั้นเราไม่รู้แต่รัฐบาลคุยว่าขายข้าวได้
ครับ
นะฮะโอเค ตรงขายข้าวเก่าเนี่ย เวลาที่ส่งออกโรงสีก็ไม่อยากจะเอาข้าวเก่าไปส่งเพราะข้าวเก่าที่อยู่ในคลังรัฐบาลคุณภาพไม่ดีเกิดรายการที่มีนายหน้านะฮะไปหาผู้ส่งออกนะฮะแล้วก็ไปหาโรงสี
ฮะ
บอกว่า โรงสีก็ผู้ส่งออกก็บอกว่าขอ ให้โรงสีทำเป่าเก่ามีระบาเป่าเก่าคือมีผู้ส่งข้าวแทนคำว่าเป่าเก่าเนี่ยเป็นภาษาจีน
ครับ
แปลว่าผู้ส่งข้าวแทน
อืม
นะฮะเขาก็จะใช้อย่างนี้ฮะนะฮะเอาง่ายๆก็แล้วกันแทนที่จะเอาข้าวใหม่
อ่าฮะ
ส่งเข้าโกดัง ของโกดังกลางของรัฐบาลซึ่งจะต้องใช้เวลารอเจ็ดวันแปดวันเพราะโกดังโกดังมันแน่นมาก
ครับ
ก็จะมีคนไปวิ่งไปหาโรงสีบอกไม่ต้องหรอกโรงสีเอาข้าวอันนี้เนี่ยมาส่งผู้ส่งออกเลย
อืม
แล้วผู้ส่งออกก็ทำเอกสารให้คนที่ได้ได้ไปมีตัวแทนในหน้าทำเอกสารให้ว่าได้มีเอาได้โรงสีนั้นได้ส่งข้าวใหม่เข้าไปในโกดังแล้ว
แต่จริงๆส่งไปที่ผู้ส่งออกเลย
แต่จริงๆ ส่งไปที่ผู้ส่งออกเพราะฉะนั้นที่โกดังก็เปลี่ยนเอกสาร
ฮะ
จากข้าวเก่าเป็นข้าวใหม่แต่ตัวข้าวนั้นยังเป็นข้าวเก่าอยู่
ฮะ ครับแล้วผู้ส่งออกได้ข้าวใหม่เอาไปขาย
ได้ข้าวใหม่เอาไปขาย
ส่วนข้าวเก่าอยู่ที่
เนี่ยอยู่อยู่ข้าวเก่าอยู่ที่โกดัง
โรงสี นะฮะ
นะเพราะฉะนั้นมันเจ๊งสะสมไหมฮะ
ฮะ
มันเจ๊งสะสมฮะ
คือซื้อข้าวในราคาถูกเพราะเป็นข้าวเก่าแต่จริงๆได้ข้าวใหม่ราคาแพงและเอาไปขายแล้วข้าวเก่าตกอยู่ที่โรงสีอยู่ในโกดังของโรงสี
เพราะเป็นข้าวเก่า ใช่ ข้าวเก่าอยู่ที่โรงสีเพราะฉะนั้นประชาชนอย่างเราขาดทุนลูกเดียว
ป๊อกสองเด้ง
หลายเด้ง
นะฮะ
ทีนี้เวลาโรงสีส่งข้าวเข้าโกดัง
กลับ
สนุกอีกฮะส่งข้าวเข้าโกดังเนี่ย
อันนี้จากสามมา
จากโรงสีไปเพราะฉะนั้นเกษตรกรได้ใบ
กลับ
ได้ใบประทวนไปนะฮะใบประทวนก็ไปเอาเงินที่ธกส
ฮะ
ไปเอาเงินที่ธกสก็ใช้เวลาสามวันทำการ
กลับ
นะฮะ สิ่งที่จะเสียหายคืออะไรธกสเขาไม่ได้ มาทำธุรกิจฟรีๆ
ฮะ
ธกสก็คิดเงินจากรัฐบาลสองเด้ง
กลับ
เด้งที่หนึ่งก็คิดค่าบริหารจัดการ
อืม
นะฮะ ร้อยหนึ่งคิดประมาณเกือบเกือบสามเปอร์เซ็นต์อะไรแถวๆนั้นสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์มั้งนะฮะเด้งที่สองคือคิดดอกเบี้ยเพราะว่าธกสเป็นคนจ่ายเงินค่าข้าวให้กับเกษตรกรพูดง่ายๆรัฐบาลขอยืมเงินจากธกส
กลับ ฮะ กลับ
เอาเงินธกสไปจ่ายเกษตรกรรัฐบาลก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย
ให้ธกส
ให้ธกสปีหนึ่งห้าหกพันล้านบาท
ฮะ กลับ
นะฮะ รวมสองก้อนแล้วปีหนึ่งหลายสตังค์เพราะฉะนั้นมันก็จะขาดทุนตรงนี้
อืม กลับ
นะฮะรายการที่สี่ทีนี้พอลงสีได้ข้าวมาลงสีก็สีข้าวภายในเจ็ดวัน
กลับ
นะฮะพอสีข้าวเสร็จลงสีส่งข้าวเข้าโกดังสมมุติตรงไปตรงมาก่อน
ฮะ
โรงสีส่งข้าวเข้าโกดังเนี่ยมีวิธีการก็คือว่าที่โกดังเนี่ยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่อคสหรืออตกแล้วแต่ว่าโกดังของใคร
ครับ
และก็มี surveyor
ฮะ
นะฮะเขาก็ร่วมมือกันว่าเวลาส่งข้าวเข้าโกดังหนึ่งส่งข้าวขาดน้ำหนัก
ฮะ
ชั่งขาดน้ำหนักไปกระสอบหนึ่ง สอง สามกิโล
อืม
นะฮะสองแทนที่จะส่งข้าวที่มีคุณภาพดีไปเอาข้าวเก่าที่ไหนก็ไม่รู้มาส่ง
ส่งเข้าไป
มาส่งเข้าไปเสร็จแล้วก็จ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับ surveyor
ฮะ
กับให้กับ เจ้าหน้าที่ได้
กลับ
แบบนี้แล้วรัฐบาลไปตรวจ
ตรวจไม่ได้เหรอฮะอาจารย์
นะฮะ ตรวจตรวจนะถ้าตรวจจริงตรวจได้แต่เวลารัฐบาลไปตรวจเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ลื้อทั้งกองกองหนึ่งสองพันสามพันตันรัฐบาลไม่ได้ลื้อทั้งกองเวลาเข้าไปถึงถึงโกดังไอ้พนักงานพวกกรรมกรเขาก็โอ้โหมันลื้อลำบากเอา
ฮะ ฮะ
ลื้อไอ้ต้นๆเนี่ยลื้อไอ้ไม่กี่กระสอบ
อืม ฮะ
ถ้าลองแน่จริงลื้อทั้งโกดัง
ฮะไอกระสอบที่อยู่ลึกๆในใน
นะไอ้กระสอบที่อยู่ลึกๆเนี่ยนะฮะเนี่ยมันเพราะฉะนั้นก็รับเงินกันตรงนี้
ฮะ กลับ
อันนี้เสร็จแล้วเวลาข้าวอยู่ที่โกดังกลางเนี่ยจะมีอะไรรับประกันอีกว่ามันไม่หายออกไปมันไม่เดินทางออกไปบอกติดกล้องเนี่ย
อืม
กล้องมันติดแล้วเนี่ยมันมีการตรวจสอบตลอดเวลาหรือเปล่านี่นี่ที่โกดังกลาง
ใครจะเสกข้าวให้หายไปจากโกดังแล้วเสกให้หายไปทำไมฮะ
มันก็ต้องมีผู้มีอำนาจเอาออกไปขายก่อนมันมีผู้มีอำนาจได้แล้วค่อยเอาข้าวพอเวลารัฐบาลอยากจะก็เก็บไว้ทำไมข้าวมันนอนอยู่เฉยๆมันไม่ได้ประโยชน์เอาออกไปขายก่อนแล้ววันหลังพอรัฐบาลอยากจะขายก็เราก็ซื้อข้าวเข้ามาใส่ในโกดังข้าวไม่ได้หายไปไหนนี่คุณพิญโย
ฮะ ฮะ ก็คือเอาข้าวรัฐบาลไปเซ็งลี้ก่อน
เอาข้าวรัฐบาลไปเศรษฐีไปเซ็งลี้ก่อน
ฮะ
ใช่เพราะว่ามีวิธีการ
ซึ่งไม่มีใครตรวจสอบได้
ซึ่งมันไม่มีใครตรวจสอบได้
เพราะว่าโกดังมันเยอะมาก
นะโกดังมาเยอะฮะ
ฮะอันนี้ขั้นที่ห้า
ทีนี้ตอนหลังเนี่ยเอาละรัฐบาลก็จะขายของ
มาขั้นที่หก
มาขั้นที่หกรัฐบาลจะขายของ
เขาเขียนไว้ว่ากรมการค้าต่างประเทศกับคณะกรรมการระบายข้าว
ครับ
ฮะ
อ่ะเอาเอาตัวประมูลก่อนมันมีจี
ครับ
ทู จี มีประมูลนะฮะ จริงๆเนี่ย มันน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง
คืออะไรครับ
คือตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าซึ่งคล้ายๆเป็นการประมูลเหมือนกันมันควรจะแยกซึ่งสมัยก่อนเคยทำแบบนี้โปร่งใสมากแข่งขันกันตรงไปตรงมา
ครับ ครับ
รัฐบาลได้ราคาดีแต่รัฐบาลนี้ไม่เคยใช้เลย
ฮะ
นะเคยมีการทำจริงๆจังๆแล้วได้ราคาดีมากแต่รัฐบาลไม่ทำรัฐบาลไปใช้วิธีประมูล ข้าวตามสภาพทั้งโกดัง
ครับ
คำว่าตามสภาพหมายความว่าไงฮะหมายความว่าโกดังนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลบอกว่ามันเป็นข้าวแบบนี้นะเกรดอย่างนี้นะเวลาคุณประมูลได้แล้วคุณไปตรวจเจอว่าข้าวมันคุณภาพแย่กว่าที่ที่รัฐบาลบอกคุณต้องรับสภาพ
ครับ
ราคาเท่าไหร่คุณก็ต้องรับสภาพ
อืม
ทีนี้ คนประมูลเขาจะไปรู้ได้ยังไงว่าของในโกดังเนี่ยมันต้องไปรื้อเนี่ยฮะไม่มีทางรื้อได้
ฮะ ไปดูได้ไหมฮะเหมือนประมูลรถอาจารย์
มัน มัน มันมันมันก็ไปดูได้แต่มันมันจะเข้าไปดูยังไงมันก็ต้องเข้าไปรื้อแล้วเวลาระยะเวลากว่ากระทันหันต้นทุนในการไปดูลำบากมากเขาก็กีดกัน
ในที่สุดก็จะไม่มีใครกล้าประมูล
ก็ไม่มีใครกล้าประมูลเพราะฉะนั้นเขาถ้าประมูลก็จะประมูลราคาต่ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ราคาต่ำมาก
ครับ ฮะ
นะฮะทุกครั้งที่ประมูลจะเห็นว่ารัฐมนตรีก็ดีมากท่านรัฐมนตรีท่านนี้ก็บอกว่าโอ้ยถ้าราคาต่ำฉันก็ไม่ขายก็ขายได้นิดหน่อย
เก็บไว้ ฮะ
พอเก็บเอาไว้เกิดอะไรขึ้นฮะมันก็เน่าสิฮะ
ฮะ
ข้าวมันก็เน่าข้าวเน่าข้าวเสื่อมเนี่ยอย่าลืมว่าไอ้ตอนเน่าเสื่อมเนี่ยตอนข้าวเข้าโกดังเมื่อกี้ผมลืมไป เขาสีข้าวแล้วอบที่ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตั้งใจจะเก็บเป็นปีสองปีสามปีเนี่ยเก็บได้แต่ต้องสีที่ความชื้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เพราะถ้า
ฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ข้าวมันเสื่อมง่ายมากประการที่สองคุณต้องสีจนกระทั่งขาวจั๊วะเลย
ฮะ
นะฮะคุณต้องเอารำออก
อืม
นะฮะถ้ามันมีรำติดอยู่ มอดมันกิน
อืม
นะฮะมันเน่าง่าย
ฮะ
นะฮะเชื้อรามันติดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ฮะ ขาดทุนตรงนี้อีกแล้วฮะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนเราเราทำแบบปกติแต่เราจะเก็บเอาไว้ สองสาม ปี
อืม
นะฮะอันนี้อันนี้คือคือการขาดทุนสะสมทีนี้มา จี ทู จี
ครับอาจารย์รัฐบาลบอกอาจารย์อธิบายมาทั้งหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวขาย จี ทู จีให้หมดเลย
อ่าจี ทู จี จีทู
นะฮะ
จี เนี่ยนะฮะประเทศที่ซื้อใหญ่ๆเนี่ยมันก็คือในเอเชียมีจีนมีฟิลิปปินส์มีอินโดนีเซียมีมาเลเซีย
ครับ
ประเทศพวกนี้เขาจะซื้อข้าวเยอะๆไหมเอาจีนเป็นตัวอย่างที่รัฐบาลบอกว่าจะขายเท่าไหร่นะฮะทำสัญญา เอ็ม โอ ยู กับจีนแล้วสามปีปีหนึ่งห้าล้านตันถ้าจริงนะฮะ
ฮะ
วันนี้ราคาข้าวในตลาดโลกพุ่งกระฉูด เพราะว่าตลาดข้าวในโลกเนี่ยมันเป็นตลาดที่บางมากคำว่าบางหมายความว่าเรามีผลผลิตทั่วโลกเนี่ยสามร้อยกว่าล้านตันแต่เราซื้อขายกันไม่นิดเดียว
เพราะว่าอะไรครับอาจารย์
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
นะฮะสามสี่ร้อยล้านตันขึ้นไปแล้วแต่ซื้อขายนิดเดียวพอซื้อขายนิดเดียวถ้ามีคนซื้อรายใหญ่ขึ้นมารายหนึ่งเนี่ยฮะ
อืม
ราคากระเพื่อมเลยเหมือนในตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะหุ้นที่ซื้อขายในตลาดเนี่ยมันมีนิดเดียวมันบางแต่เจ้าของหุ้นเนี่ยมีเยอะส่วนใหญ่เขาถือเอาไว้เองเจ้าของก็ไม่ได้ซื้อขายเพราะนั้นถ้ามีเจ้าใหญ่มีขาใหญ่มามามาซื้อนิดหนึ่งเนี่ยฮะราคามันจะกระฉูดเลย
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ อืม
เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
นะฮะมีขาใหญ่นะฮะคืออินเดียประกาศว่าจะไม่ส่งออกแล้วมีขาใหญ่คือฟิลิปปินส์ประกาศดันบ้าอะไรขึ้นมาไม่รู้ประกาศว่าจะซื้อสองล้านตัน
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ปีนั้นปีต่อไปจะมีการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะหาเสียง
อืม
นะฮะประกาศปกติซื้อล้านตัน
ฮะ
ประกาศซื้อหลองสองล้านตันราคาพุ่งกระฉูดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลประกาศบอกว่า ปีละห้าล้านตันถ้าจริง
ฮะ
วันนี้ราคาต้องพุ่งกระฉูดแล้ว
อืม
แต่ราคาไม่พุ่งกระฉูดทำไมก็ต้องถามรัฐบาลนั่นอันที่หนึ่งอันที่สอง
ครับ
จี ทู จี เนี่ยระบบการซื้อขายมันเป็นอย่างนี้ฮะ เขาจะมีสัญญาทำ เอ็ม โอ ยู กันล่วงหน้าสามปีบ้างเช่นกับบังคลาเทศ เอ่อเข้าใจว่าหกปีถ้าทำกับอินโดนีเซีย นะฮะแล้วก็สัญญา เอ็ม โอ ยู อันนี้จะบอกว่าซื้อขายกันในราคาตลาดโลกนะ คำว่าราคาตลาดโลกไม่ใช่ราคาที่ประเทศไทยคุยนะฮะประเทศไทยเนี่ยตอนที่ทำโครงการรับจำนำเราคุยว่าราคาอะไรนะฮะ
ครับ
cost plus ต้นทุนบวกก็หมายความว่ามันจะตกประมาณแปดร้อยเหรียญขึ้นไปแต่ราคาตลาดวันนี้เนี่ยมันห้าร้อยกว่าเหรียญเอง
อืม นะฮะ ครับ อืม
นะฮะก็แปลว่าเราขาดทุนใช่ไหมฮะ
ครับ
ขาดทุนแน่นอนเลย
ฮะ
นะฮะเสร็จแล้ววิธีการซื้อของของบางประเทศเนี่ยเขาก็จะซื้ออย่างนี้เช่นเราจะไปขายประเทศประเทศหนึ่งเช่นประเทศออ่าง นะฮะแล้ว ทางโน้นเนี่ยมันมีซิกแซก
ฮะ
รัฐบาลไทยไม่สามารถจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ทางด้านโน้นได้
อืม
รัฐบาลไทยก็จะต้องอาศัยมือเอกชน
ฮะ
เป็นตัวแทนไปขายแทนแล้วให้เอกชนไปจ่ายใต้โต๊ะกันเองเพราะรัฐบาลต่อรัฐบาลมันต้องตรงไปตรงมาเพราะนั้นมันก็จะมีนายหน้าของรัฐบาลไทย
อืม ครับ อืม
นะฮะซึ่งเป็นเอกชนไทยและฝั่งโน้นถ้าอยากได้อีกฝั่งโน้นก็จะต้องมีนายหน้า เป็นตัวแทนมาเพราะฉะนั้นตกลงเวลาซื้อซื้อขาย
ครับ
ข้อมูล จี ทู จี จะเป็นความลับตลอดเวลาจะไม่มีใครกล้าเปิดเผย
ฮะ อืม
ทางโน้นเขาก็ไม่กล้าซื้อข้าวแพงแต่ในทางปฏิบัติเขาจะซื้อแพงนิดหน่อย
ฮะ ครับ
เพราะว่ามันจะมีส่วนต่างเข้ากระเป๋านักการเมืองทางเราเราก็ไม่อยากขายข้าวถูกเราก็อยากขายข้าวแพงแต่ทางโน้นเขาอยากจะซื้อข้าวถูกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นทำยังไง เราก็จะต้องมีนายหน้าตรงกลางตกลงนายหน้าตรงกลางมีทั้งสองข้างกินทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นเวลาซื้อขายข้าว
อืม ฮะ
จี ทู จี ราคาถึงเปิดเผยไม่ได้
อืม
แล้วก็อันเนี้ยเป็นทุกรัฐเป็นเกือบทุกรัฐบาลไม่ใช่ทุกรัฐบาลเกือบทุกรัฐบาล
ฮะ
ไม่สร้างวินัยว่าถึงแม้ว่าตอนที่คุณเจรจาคุณปิดราคาไม่เป็นไรนะแต่ทันทีที่ข้าวลงเรือแล้ว
ครับ
คุณประกาศราคาสิ
อืม
ประชาชนเพราะอะไรต้องประชาประกาศราคาเพราะทั้งหมดนี้เป็นเงินภาษีของประชาชนของคนดูทีวีของผมของของคุณพินโยเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ใช้เงินของท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ใช้เงินของคุณทักษิณเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องประกาศราคา
ครับ ฮะ
ว่า เท่าไหร่กำไรขาดทุนเท่าไหร่
ครับ
อันนี้คือสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่ที่ที่ จี ทู จี ซึ่งไม่โปร่งใส
รัฐบาลบอกในที่สุดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแลกรถไฟความเร็วสูงเอาข้าวไปแลกรถไฟได้ไหมฮะอาจารย์
อันนั้นจะยิ่งโอ้โหอันนั้นจะยิ่งยิ่งเจ็บแสบใหญ่
เพราะว่าอะไรฮะ
ข้าวกับเงินเนี่ยมันมีราคาใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังปิดบังเอาไว้เลย
ฮะ
ทีนี้ข้าวกับรถไฟเขาก็ขายรถไฟเราราคาแพง
อืม
เราก็ขายข้าวให้เขาราคาแพงแต่ว่ารัฐบาลไทยได้เงินค่าข้าว
ฮะ
ถูกเราไม่รู้ว่าของมันอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็นเท่าไหร่
อืม
อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างข้าวกับรถไฟเพราะฉะนั้นไอ้ตรงกลางมันมีเพิ่มขาในการทุจริตขึ้นมาทั้งสองข้างอีก
ฮะ
นะฮะตรงนี้มันก็ผลก็คือว่าจริงๆเนี่ยฝ่ายไทยก็อาจจะขายของได้แพงขึ้นฝ่ายจีนก็ขายของได้แพงขึ้นแต่ทั้งหมดนี้ไอ้ส่วนต่างตรงกลาง ตกไปเป็นของ ตัวแทนทั้งสองข้าง
กลับ กลับ
เรียกว่ามีขาเข้ามารับประทานมากขึ้นเพราะฉะนั้นของพวกนี้ไม่ควรจะทำเพราะมันมีราคาตรงไปตรงมาอยู่แล้วมันต้องตรวจสอบได้ว่าคุณขายได้ราคาตลาดโลกจริงหรือเปล่าทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้น
ฮะ กลับ
ตรงไปตรงมาแล้วประกาศให้ประชาชนรู้ที่หลัง
กลับ
หลังจากขายเสร็จแล้วสามเดือนก็ได้ไม่ต้องลงเรือ
ฮะ กลับ
วิธีนี้เนี่ยมันจะเป็นการตรวจสอบว่า ข้าราชการทำงานเต็มประสิทธิภาพมีความสามารถจริงๆนะฮะ
กับอาจารย์ทิ้งท้ายอาจารย์บอกว่าเจ๋งแล้ว
สรุปก็คือ เจ๊ง
แต่มันจะเจ๊งอาจารย์สรุปฮะ
ถ้า ขายถ้าทั้งหมดนี้ขายข้าวได้ตามที่กระทรวงพาณิชย์พยากรณ์ว่าขายได้ในปีหน้าแล้วขายหมด
กลับ กลับ ฮะ
ในปีหน้าเป็นล็อตล็อตตามพยากรณ์ของกระทรวงพาณิชย์เอาราคาที่เราขายได้สูงกว่าเวียดนามนะราคาข้าวขาวสูงกว่าเวียดนามตันหนึ่งเนี่ยนะฮะประมาณสามสิบเหรียญนะฮะแล้วก็ราคาข้าวหอมมะลิเนี่ยได้ค่อนข้างดีในราคา เอฟ โอ บี ของไทย เราจะขาดทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
นี่มองโลกในแง่ดี
มองโลกในแง่ดี
มองโลกในแง่ร้ายเป็นไงฮะอาจารย์
มองโลกในแง่ร้ายก็ไอ้ที่เมื่อกี้นี้ผมอธิบายทั้งหมดมันจะสะสมสะสมเข้าไป
กลับ
ก็ก็จะขาดทุน มากกว่านั้น
กลับ
นะฮะเราจะต้องไปคำนวณอีกว่ามันก็คงจะเกิน สองแสนล้าน
กลับ
ต่อปีจากเงินที่เราใช้ในการซื้อข้าว สามแสน กว่าล้าน
กลับ
ครับ
กลับอาจารย์ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาติดตามกันต่อครับว่าจากโครงการรับจำนำข้าวที่ว่าเจ๋งและจะนำไปสู่การเจ๊งแล้วถ้าเจ๊งจริงๆสายเรียกเข้ามาแล้วฮะว่าจะเจ๊งเท่าไหร่ครับเดี๋ยวคนรับสายนั่นแหละครับจะมาตอบคำถามในวันพรุ่งนี้หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลครับ เห็นความเสี่ยงในการที่มันจะเจ๊งไหมฮะโครงการนี้
เอ่อไม่โครงการนั้นไม่เจ๊งประเทศเจ๊งในอดีตไม่เคยมีรัฐบาลไหนในประเทศไทยตั้งมาที่ทำอะไรหนึ่งโครงการแล้วเสียหายเป็นแสนล้านขนาดนี้ไม่มี
ฮะ
ซึ่งเราก็ออกมาเตือนสติว่า คิดสักนิดหนึ่งทำอีกเดี๋ยวจะเสียอีก ที่ไหนได้มี นี่นี่เขาแถลงหนังสือพิมพ์เลยนะ
กลับ
ทางครม.แถลงว่ารัฐบาลแถลงว่าปีหน้าจะทำอีกจะทำสามสิบสามล้านตันเลยนี่จากคำพูดรัฐมนตรีนะ
อืม ฮะ กลับ
สามสิบสามล้านตันเลยเราสะอึ้งเลยผมก็ลองคำนวณ ทุกอย่างคิดไม่แต่อย่างสามสิบสามล้านตันเนี่ยออกมาสองแสนหนึ่ง
บัญญัติยางเหมือนเดิม ครับ แล้วห่วงอะไรฮะสองแสนหนึ่งนี่มันมหาศาลขนาดไหนฮะ
ห่วงสิเอาสองแสนหนึ่งโอ้คุณเอ้ย ไม่เคยมีอะไรที่มันเสียหายขนาดนั้นเดี๋ยวดูสิดู
จำนำข้าวนั้นจะเจ๊งหรือจะเจ๋งหรือจะเจ๊าเพราะฉะนั้นขอเติมภาษาจีนอีกตัวได้ไหมคะ
คืออะไรครับอาจารย์
เจี๊ยะค่ะ
เจี๊ยบแปลว่าอะไรฮะเรียนน้อยอีกแล้วครับนอกจากตื่นเช้าแล้วเรียนน้อยด้วยฮะ
เพราะว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเจ๋งหรือจะเจ๊งเนี่ยมีมีคนเจี๊ยะแน่